สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน มื้อนี้ก็บ่พอกับซอกแม่มีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ผมกำลังวุ่นวายเป็นเสียงหยาๆพี่น้องแต่งพระเขาเพน แต่งพระเขาเนี่ยคูณ น้องเอ้ย โอ้ พระเขาเนี่ยพ่อเขาเฮ็ดเพนพี่น้อง พระเขาเพน มีหลายแนวพี่น้องเอ้ย มีหลายแนว อาหารเมนู เมนูก็ได้หลายแนวพี่น้องเอ้ย หลายอย่าง แม่ลูกหกก็มาพี่น้องเอ้ย ก็ไผ ฮะ อยู่ฮะ อยู่แต่เขา แพตตี้เจ้าพนักงามทะลุน่ะ บ่ แพตตี้ตัวแสบพี่น้อง คนก็มาซอยเวียกซอยงานพี่น้อง แง่น หาก็มาพี่น้อง น่ะ บ่ ทุนางเอกสมงามแท้น่ะบ่ โอ้ แขกพี่น้อง พี่น้อง <laughs> พี่เก่าเที่ยงเบิ่งแน่พี่น้อง จนแทบสิบ่ได้กินข้าวผมมาซอยงานแทบสิบ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย โหโห <laughs> พี่น้องสังเกต สองเสี่ยวเลยนะ <laughs>
หลายคนอาจจะบ่เคยฮู้
บ่
อันนี้เป็นรุ่นเดียวกัน
โอ้
เคยเข้าโรงเรียนนำกัน
เธอ แต่อดีตว่าสิใช่ไหม โอ้
คล้ายๆกัน
เฮ้ยพี่บ่ บอกก็เจ้าก็สิฮู้เสียนะก็สินัดกัน
เอา เจ้าก็มาใส่คือข่อย
เฮ้ยสบายใจตรงกันอย่าเป็นเสียกันเลยเนาะ เสือกันยังสีคือกันพี่น้อง โห งานใดก็คันขาดมันบ่มีนะคือว่า บ่ได้เอาพี่น้อง บ่มาก็ไปนำหอดเฮือนน่ะนะ บัด แม่นเอาคือบ่มีกระปุ้น โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย แม่น เอาวังเช้านี่ก็คือบ่ได้หลายปานใดเนาะ บัดมาเพราะว่าบัดเที่ยงมาเพราะว่าพี่น้องเอ้ย แม่มีก็บ่คิดว่าสิปานนี้บ่ได้คิดว่าสิปานนี้ได
ดีแต่ฝนบ่ตกเพิ่มถ้าฝนบ่ตกยังไงแม่ เปื้อน
แม่น
กำลังมาได้ผล
ฮะเป็นยังมาอยู่ สั่งเอาหยุดไว้ซะก่อนพายุกำลังมาว่าจัน
ไปอัน ลูกชาลาไปปลูกตะไคร้แล้วแหละกลับหัวแล้ว
บ่ บ่ ขัดพ้นน่ะตอนนี้บ่ทันต้องการเนาะ พี่น้อย สังเกตแขกมาในงาน ก็ เฮาบ่ได้คิดได้ว่าสิคนหลายปานนี้นะ คนก็สมควรพี่น้องแขกก็สมควรเนาะ เติบหนึ่ง ทำไมเราก็เจ้าบ่เมื่อนี่ป้าบ่มีหมองนั่ง มันก็จะเมื่อนำนี่ เติบหนึ่งพี่น้อง โอ้แขก เขาจะเมื่อนำ ทั้งในแม่ครัวพี่น้อง ไม่ยังเนาะเขาเจ้าบ่อยากเขาเจ้าพระเจ้ามีอันปูเอาไปเดี๋ยวอันนี้ ป้าเด้ แม่ครัวพี่น้องแม่ครัว โอ้ แม่ครัว น้องเอ้ยโอ้ แน่เฮาก็ขึ้นมาถึงเฮือนนะพี่น้องเฮาขึ้นมาถึงเฮือนน่ะ กองบุญ กองบุญก็มี3กองเนาะ นี่กองบุญก็มี3กองพี่น้อง เฮาขึ้นมาถึงเฮือนเลย นี่พอสันเพนเรียบร้อย พี่น้อง กองบุญก็มีสี่กองเนาะ กองบุญก็มีสี่กองพี่น้อง อันผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะมาแต่งกองบุญนี่
แปดเลยนะปะ จะชุบข่อยก็ยังสิฮอดเจ็ด
ผู้ คือเพิ่นถามอายุกันพี่น้อง เขาจะ
แปดปลายเลยมีเลย
ถามอายุกันพี่น้อง
เมนูนี่แล้ว
โอ้
เมนูเราป้งวาน
กองบุญก็มีสี่กองเนาะ อันนี้แขกเขาจะมาในงานเนี่ย มาจ่อยเวียกจ่อยงาน ผู้เฒ่าผู้แก่ก็อยู่ต่างหากเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยสิอยู่แต่งอยู่เทิงเฮือนพี่น้อง แต่งกับกองบุญ
เมนูเรา
ผู้หนุ่มก็เฮ็ดกินอยู่ตารางพี่น้อง ผู้หนุ่มก็เฮ็ดกินอยู่ตาราง
เราก็ยังได้ 82
อันผู้นี้นั่นเป็นเอื้อยของพ่อนะฮะ นี่ผู้ใส่แว่นตาพี่น้อง โอ้ย บ่ ซะมาออกอันปะ ออกปะน้องชาย น้องชายก็ออกเทิง ปีนี้น่ะ น้องชายก็ออกเทิง
เออ กว้างก็ออกติ
แม่น
อันนี้จังได้คนเลย เห็นตั้งแต่มื้อเหนือได้แต่เพิ่นได้เห็นเพิ่นนะ แต่เก่าน่ะคันแล้วหนาแล้วเพราะว่าโลดอันนี้เฮาก็เว้าได้
แม่น เฮาหากะแล้วนาเด้ เออ เพิ่นเว้าพื้นน้องชายเพิ่นพี่น้อง
ปีนี้
ห้อง
เห็นแต่เงินไปแต่
เออ เพิ่นเว้าพื้นน้องชายเพิ่นพี่น้อง
เออ เอ้ย กับน้องสาว เฮาอยู่กันหนาเนาะ
ผู้ไทยแต่ผู้ไทย เอื้อยของเฒ่าพ่อในเฮือนนี่พี่น้อง เอื้อยอันเฒ่าพ่อในเฮือนนี่ เพิ่นว่าแต่เก่านี่เห็นน้องชายเพิ่นเมือ เพราะว่าห้องฮักกะดำนาแล้ว ฮักกะแล้วนา เพิ่นก็เพิ่นบ่ทันเมือ
แต่เก่าน่ะดำนาแล้วเพราะว่าเราได้
แม่
มายังก็มาลินนี่แหละ เฮาก็แล้วนา เกี่ยวข้าวคือกัน ดำนาคือกัน ว่าแต่แล้ว
แม่น
เออ ว่าแต่แล้ว แล้วเห็นอันนี้บ่ทันเห็น เฮาก็เว้า เฮาก็เว้าว่าบ่ทันเห็นกว้างหมา บ่ทันแล้วบ่ว่า บ่แล้ว
บ่
ได้มือหนึ่งสองมือ
เพิ่น เพิ่นว่าพื้นน้องชายเพิ่นบ่ทันเมือพี่น้องเอ้ย หากะดำนาแล้วเพิ่นเป็นแนวนี้
เกี่ยวหญ้าให้งัว บ่ได้อยู่จักมื้อดอก
อันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะมา เพิ่นก็มาแต่งบุญแต่งทานนำพี่น้อง คันผู้หนุ่มอยู่ตารางนั่น อันเฮ็ดเวียกต่างหากเนาะ ผู้หนุ่มอยู่ตารางน่ะเฮ็ดเวียกต่างหากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะพี่น้อง แผนกไผแผนกมัน พี่น้องเอ้ยมาหานี้ก็จะได้จบคลิปเพียงพี่น้องนี้พอพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามารับชมช่องแม่มีเด้อพี่น้อง ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมแต่ต้นจนจบพี่น้องสบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง